สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล มาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักของคุณในเดือน พฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานของคุณนะคะ การงานของคุณถามว่าในเดือนนี้ดีไหม ถือว่าค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่างานของคุณเนี่ยทำไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้คุณได้ปวดเศียรเวียนเกล้า ทำงานได้แบบสบายๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย อืม ต่อไปเรื่องการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ การเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องใช้เงินเก่า หรืออีกครั้งหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่สิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้ แล้วเขาให้ดอกให้ผลตรงนั้น เช่น บางท่านอาจจะไปซื้อเป็นหุ้นเป็นอะไรพวกนี้เนาะ มันก็จะมีการ เอ่อ มีเงินปันผลให้คุณออกมา หรือท่านไหนที่ซื้อประกันชีวิตเอาไว้ แบบที่มีเงินปันผลคืนมาในเดือนนี้คุณก็จะมีเงินปันผลตรงนั้นค่ะ ก็ถือว่าการเงินของคุณดีพอสมควรค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักของชาวราศีตุล ในเดือนนี้ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพราะอะไรที่บอกว่าต้องระมัดระวัง เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาว่าคุณอาจจะต้องไปเป็นมือที่สาม หรือคุณอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นระมัดระวังแล้วก็คุยกันให้ดีๆนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าคิดอะไรมากมาย อย่า เขาเรียกว่าทำอะไรค่อยๆคิด ค่อยๆทำ อย่าหุนหันพลันแล่น อย่าใช้แต่อารมณ์ค่ะ สุขภาพของชาวราศีตุลในช่วงเดือนนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพดีพอสมควรค่ะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรที่น่า ที่น่าเครียดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ โชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้ อืม โชคลาภของคุณต้องบอกว่าไม่มีนะคะ ก็ถือว่า อยากได้อะไรต้องทำเองค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ ต้องบอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรซ้ำๆ สิ่งซ้ำๆที่คุณเคย อ่า เคยโดน เคยทำมา เช่น อาจจะต้องใช้เงินเก่า หรือความรักของคุณที่อาจจะมีปัญหาที่อาจจะเกิดซ้ำๆกัน บางคนอาจจะมีการผิดหวังเรื่องความรักอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ สิ่งเสริมดวงสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ ต้องไปเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ อย่างเช่นอาจจะบริจาคให้กับมูลนิธิอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ จะดีมากๆเลย หรือไปร่วมอวยพรงานแต่งงานของเพื่อนฝูง ให้เขามีความสมหวัง มีเขาให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก มันก็จะส่งผลมาถึงตัวคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรักค่ะ สำหรับชาวราศีตุลในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง Thefoii Memory ของเราให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็น Facebook ไอ จี TikTok ก็เป็นชื่อ Horo Memory เช่นกันค่ะ หรือถ้าใครอยากคุยด้วยเป็นการส่วนตัว ก็ทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท Horo Memory มี แอสไซน์ นำหน้า H O R O M E M O R Y ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ